ข้อแรกคือชมบ่อยเกิน เอะอะชม เอะอะชม อันเนี้ยก็จะทำให้อาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่จริงใจในการชม ข้อสอง ชมแบบเกินจริง คือชมซะเวอร์เลย ใส่เสื้อผ้าธรรมดาบอกชุดสวยสะดุดตาอะไรงี้ ข้อสาม คือชมแบบสนิทสนม แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้สนิทกันนะ คนถูกชมก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คือไม่ได้สนิทขนาดนั้นป่ะ อะไรอย่างงี้เนาะ สี่ก็คือชมแบบมีเจตนาแอบแฝง เช่น แหมไปชมเขาตอนจะขอความช่วยเหลือจากเขาอะไรอย่างงี้ หรือแบบจะยืมของยืมเงินเงี้ยชมจัง อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่จริงใจอยู่ดีอะ ห้า ชมแบบไม่คิด เช่น ทรงผมเธอสวยดูดีจังเลย ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยตัดทรงนี้ อ้าว คนถูกชมก็จะคิด อ้าว ปกตินี่เราดูไม่ดีใช่ไหมเนี่ย มันชมหรือมันด่าวะเนี่ย เนาะ หก ชมแบบบูลลี่ เช่น เธอเก่งมากเลยอ่ะ พยายามอีกหน่อยก็จะเก่งเท่าฉันละ <laughs> อันนี้เหมือนชมแบบชม ชมกันแบบเพื่อนเล่นๆ แต่บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าบูลลี่หรือเปล่า เจ็ด ชมแบบมีเจตนาให้ตัวเองได้รับความรัก เออ คือแบบเหมือนชมแบบไม่จริงใจอ่ะ ชมไปแบบเขาจะได้สนใจเรา ชื่นชอบเราอย่างนี้เนาะ แปด กล่าวชมเรื่องส่วนตัวของบุคคลที่สาม ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้สนิทกับเขา ให้อีกคนหนึ่งฟัง คน คนฟังก็จะรู้สึกอึดอัด รู้สึกยังไง ทำไมไม่ไปชมเขา มาชม มาชมให้ฉันฟังทำไมเนาะ เก้า ชม อันเนี้ยต้องเรียกว่าชมแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ คือการชมคนนึงต่อหน้าอีกคนนึง ซึ่งอาจจะทำให้คนฟังเกิดความน้อยใจหรือเข้าใจผิดนะครับ สิบ ข้อสุดท้ายแล้ว อันเนี้ยชมแบบเหมือนชมแนวจีบอะ เออ หรือแบบโบราณก็อาจจะเรียกว่าชมแบบกระลิ้มกระเลีย ชมแบบก็รอกก็ติดอะไรอย่างงี้เนาะ เออ มัน มันเป็นการชมแบบก็ไม่จริงใจ คือรวมๆแล้วก็จะดูว่าเป็นการชมที่มันไม่ถูกกาลเทศะแหละเรื่องนึง กับชมแล้วอีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเราชมแบบจริงใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการชมก็ควรจะชมด้วยความรู้สึกจริงใจเนาะ หรือไปดูคลิปที่อาจารย์ทำว่า เออ ชมแบบให้มันลึกซึ้งขึ้นอ่ะ ต้องชมยังไง